I was busy thinking.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาสอนถ่ายภาพนะครับ ในกรณีที่เราถ่าย วัดนะครับ ถ่ายสถานที่นะครับ แล้วเป็นแสงตอนเที่ยงๆนะครับ แสงจะอยู่ด้านบนนะครับ ส่องลงมาภาพมันจะมืดนะครับ เทคนิคนะครับ เทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ ให้เราแตะรูปภาพนะครับ แล้วเราก็เพิ่มรูรับแสงขึ้นไปนะครับ ด้านเห็นไหมครับ ตัวที่เป็น นี่ตัววัดเนี่ยจะสว่างขึ้นนะครับ เห็นไหม ช่วงเงาตรงเนี้ย นี่ครับมันจะสว่างขึ้นลองดูแตะปุ๊บ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใครที่ใช้โทรศัพท์ iPhone หรือว่า โทรศัพท์ที่มีเลนส์วายนะครับ ก็ปรับไปที่เลนส์วายอย่างนี้ เห็นไหมครับ ถ้าถ่ายปกติใช่ไหมมันจะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูกดมันก็จะ ปุ๊บนะครับ รูปมันก็จะมืดอย่างนี้นิดนึงนะครับแต่ถ้า เราแตะนะครับ เพิ่มแสงขึ้นมานะครับ ภาพมันก็จะสว่างแล้วก็ใสขึ้นนะครับ ไม่ต้องกังวลกับการถ่ายคนนะ เพราะว่า สถานที่นะครับ ไม่ต้องโฟกัสที่หน้าคนนะครับลองกด เดี๋ยวดู before after นะครับ อันนี้อีกรูปที่ยังไม่ได้ปรับแสงนะ อันนี้ปรับความสว่างอันนี้คือรูปที่ยังไม่ได้ปรับความสว่างนะครับ อันนี้ปรับรูรับแสงมันก็จะสว่างขึ้นนะครับ แต่ถ้า ไม่พอใจเราก็ปรับให้สว่างกว่านี้ก็ได้ แตะขึ้นไปแตะขึ้นไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดู แตะขึ้นไป แตะแบบนี้ นะครับ แต่ไม่ต้องไปแตะซ้ำนะ ถ้าแตะซ้ำมันจะโฟกัสใหม่นะครับ มันก็จะมืดเหมือนเดิมนะครับ เราแตะทีแรกแล้วเราก็ปรับสว่างขึ้นเลย แตะแล้วก็ปรับสว่างเลย ครับ เห็นไหมสวยงามนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปสอนปรับperspective นะครับ ในแอป Snapseed อีกทีหนึ่งนะครับ ให้ องศาของภาพกว้างกว่านี้นะครับ
ตอนนี้เราเปิดรูปที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับ มาที่แอป Snapseed นะครับ เราจะปรับ หมุนนะครับ ภาพให้มันตรงนะครับ เราต้องไปที่คำสั่งตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็ขยับนะครับให้มันตรง แบบนี้นะครับ ให้มันตรงตามเส้นนะดูเส้นเป็นหลักนะครับ ก็ถูกไป ทีนี้ปรับ perspective นะครับ กดตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกมุมมองนะครับ มุมมองเลือกเป็นแบบอิสระนะ ทีนี้เราก็สามารถดึงทุกมุมได้นะครับเอาตามที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะสมนะครับ ดึงให้มันกว้างเข้าไปอีกแบบนี้ นี่กว้างเข้าไปอีก หรือจะยืดหรือว่าจะยืดด้านบน ดึงลงด้านล่างก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นมุมวายไง มุมกว้างนะครับ ก็แล้วแต่เรามองนะ มุมมอง อย่าให้มันกว้างจนดูเวอร์วังเกินไปนะครับ ให้มันพอดีนะครับ เสร็จแล้วก็กดถูก เห็นไหม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ทีนี้สามารถปรับสีหรือว่าปรับแต่งภาพเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ง่ายๆ เทคนิคนี้นะครับ วิธีเซฟก็ด้านล่างนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ หรือว่าส่งออกก็ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ วิธีแก้ไข แล้วก็การถ่ายภาพวิวนะครับ สถานที่นะครับ ไม่ยากนะครับ โอเค ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ